ปรับค่า pH ดินยังไงให้ได้ผลดี และประหยัดไปดูในคลิปนี้เลยครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับคลิปนี้ผมจะพามาดูครับการ ปรับค่า pH ดินนะครับ ซึ่ง ค่า pH นี้ก็จะมีความ สำคัญกับ พืชเรานะครับ หรือทุเรียนเรานะครับผม ครับค่า pH ดินที่ดี ต่อกับพืชหรือทุเรียนนะครับ ก็จะมีค่าอยู่ที่ครับ5.5 ถึง 6.5 ครับผม ซึ่งเป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับ พืชหรือทุเรียนเรานะครับผม ซึ่ง ค่า pH 5.5 ถึง 6.5 นี้นะครับ ดินจะสามารถปลดปล่อย ธาตุอาหาร รองอาหารเสริมให้กับทุเรียนเราได้เป็นอย่างดีเลยครับผมครับ ก็ ถ้า pH อยู่ ที่ จะเป็นกรดมากหรือด่างมากเกินไปครับ ก็จะทำให้ พวกอาหารเสริม บางตัวนะครับผม พวกจุลธาตุนะครับ บางตัว เขาจะ ปลดปล่อยออกมาเยอะเกินไปนะครับผม ธาตุบางตัวนะครับ ซึ่งบางตัวเขาจะ ชอบในที่ปลดปล่อยได้ดี ในสภาพดินที่เป็นกรดนะครับผม เขาก็จะละลายได้ดีมากครับ และบางตัวก็ จะ ละลายดีในดินด่างนะครับผม ซึ่ง ตัวที่ละลายออกมามากออกมาดีครับ มันก็จะเป็นพิษต่อทุเรียนเราได้นะครับผม เพราะเขาจะละลายออกมาเยอะเกินไปก็จะ ไป ตึงกับ พวก จุลธาตุตัวอื่นๆนะครับผมไปกดกันไว้ครับ ซึ่งจุลธาตุพวกนั้นจะไม่สามารถ ย่อย สลายออกมาซึมละลายออกมาดีนะครับผม ครับนี่ก็คือสาเหตุที่เราควร ปรับค่า pH ดินนะครับ เพื่อ ให้เหมาะสมต่อ ทุเรียนเราหรือพืชเรานะครับผม ครับ ครับนี่ก็เป็น ทุเรียนแปลงใหญ่ของผมนะครับ ซึ่ง อายุครบ4 ปีนะครับผม4 ปีเต็มเดือนนี้ครับ ก็มีบางต้นนะครับ ปีนี้ก็ให้ลูกก็ได้ตัดลูกไปแล้วครับ ก็จะมาทำการ ฟื้นฟูดินครับด้วยการปรับค่า pH ดินนะครับ ครับผมก็จะมีบางต้นนะครับ ที่เหลือครับ เป็นรุ่นที่2ครับผม เป็นรุ่นแรกต้นนี้เขาไม่ออกครับเขามาออกต้นเขามาออก ช่วงรุ่นที่2นะครับผม นะครับ ต้นไหนก็ ออกรุ่นแรกก็ผมก็ได้มีการตัดเก็บไปแล้วนะครับผมก็เลยมา ปรับสภาพดินครับซึ่ง สาเหตุที่เราต้องปรับค่า pH ดินครับก็คือ ในแปลง ทุเรียนใหญ่ของผมก็ ค่า pH ดินเขาก็ยังต่ำอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ4นะครับผมค่อนข้างจะเป็นกรดนะครับ อยู่ที่ประมาณ4นะครับ ก็ ซึ่ง ระยะเวลาที่เราดูแลเข้ามาตั้งแต่เล็กยัน4 ปีนี้เราก็ได้ทำการ ใส่ปุ๋ย ก็บำรุงต้นมาเยอะพอสมควรครับซึ่งเราใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยคลอไรด์นะครับเขาก็จะมีความ เค็มอยู่ในตัวนะครับผมซึ่ง เราใส่ลงไปดิน มากเข้ามากเข้าเขาก็ทำให้ดินเรามีอาการเค็มหรือเป็นกรดได้นะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุที่เราต้องมาปรับ ค่า pH ดินนะครับ ให้เขาอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 ครับแต่ในการที่เราปรับครับ ค่า pH ก็ไม่ขึ้นปุ๊บปั๊บนะครับก็จะใช้เวลาในการ ปรับสภาพไปนะครับโดยที่ผม ได้ทำการครับ ปรับ สภาพดินด้วยโดโลไมต์นะครับผมปูนโดโลไมต์นะครับนี่ซึ่งเพื่อนๆเห็นนะครับที่ขาวๆนี่ก็เป็นผมหว่านไปแล้วครับผม ครับ ซึ่งโดโลไมต์ตัวนี้นะครับโดโลไมต์ครับในการปรับสภาพ pH ครับซึ่งเป็น วัสดุปรับปรุงดินที่ มีราคาถูกกว่า วัสดุ สารปรับปรุงดินตัวอื่นๆนะครับตัวนี้ครับซึ่งเขาจะมีราคาก็ กระสอบหนึ่งก็25 กิโลซื้อมาก็ใช้ไม่หมดครับมันก็อยู่ที่ กระสอบละ55 บาทนะครับและช่วงนี้ก็ อะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับ พวกเคมีการเกษตรหรือปุ๋ยครับก็ขึ้นราคาครับก็ ผมยังไม่รู้ราคาปัจจุบันครับว่าเป็นราคาเท่าไหร่นะครับผม ครับก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าจะทำการ ปรับ pH ดินก็ต้องผมขอให้เลือกแนะนำนะครับให้เป็นโดโลไมต์นะครับซึ่งเขามี ราคาถูกครับแล้วก็ พอใส่ไปเขาจะให้ธาตุอาหารรองด้วยครับมีทั้งแมกนีเซียมและแคลเซียมนะครับผม ได้ธาตุอาหาร รองมา2ตัวนะครับ และ ประโยชน์อีกอย่างเขาก็สามารถ ปรับค่า pH ดินได้นะครับผม ซึ่ง ซึ่งโดโลไมต์เขาจะมี ความเป็นด่างนะครับ ซึ่ง ถ้าดินเราเป็นกรด เราก็ควรจะหา สิ่งที่เป็น วัสดุหรือสารที่เป็นด่างครับ มาปรับปรุง มาลดการเป็นกรดนะครับ ของดินนะครับผมซึ่งตัวนั้นก็คือโดโลไมต์ครับ จะดีที่สุดครับผม ครับ ครับวิธีใช้นะครับ ผมก็ จะหว่าน ลอกนอกทรงพุ่มนะครับผม ให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับเห็นไหม ขาวๆที่ผมหว่านไว้นะครับผม ครับ ก็ให้เพื่อนๆหว่าน นอกทรงพุ่มออกมาครับเต็มพื้นที่นะครับ เต็มแปลงนะครับผม อย่างที่ผมหว่านไว้นะครับ ผมจะหว่านเต็มแปลงนะครับผมก็ ต้นหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณใช้อยู่ประมาณ3โลถึง4โลนะครับผมแล้วก็หว่านรอบทรงพุ่มเลยครับ หว่านเต็มแปลงนะครับ แล้วหว่าน แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงหว่านเต็มแปลง ครับ ก็เพื่อครับ เพื่อให้เพื่อนนึกเอานะครับว่า ภายอนาคตข้างหน้าครับ อีก2ปี3ปี4ปีครับ ทุเรียนเขาก็จะมีการ ลากเดินครับ ลากเดินไปเรื่อยครับผมแผ่ไปตามทรงพุ่มนะครับผม ทรงพุ่มมีรัศมี กว้างกี่เมตรรากเขาก็จะไปประมาณนั้นนะครับผมเราก็เลยมีการ ปรับสภาพดินให้เขาล่วงหน้าเลยครับผมซึ่ง คือพูดง่ายครับ คือเราปูทางให้ระบบรากเขาได้เดินดีครับ แล้วก็ได้มีดินที่ดี ค่า pH เหมาะสม ซึ่ง จะสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีครับซึ่ง พอค่า pH ดินระหว่างทางข้างหน้านี้มันดีปุ๊บครับ พอรากเขาเดินมา เขาก็จะได้รับสารอาหาร ได้ ที่เต็มที่นะครับผมเขาก็ ทำให้เขาก็ดูดกินธาตุอาหารได้ครบได้สม่ำเสมอดี เขาก็มีการเจริญเติบโตดีนะครับ แล้วก็ เรื่อง โรคเชื้อราอะไรต่างๆก็จะลดลงนะครับผมซึ่งเชื้อราที่ไม่ดีนะครับ เขาจะชอบอยู่ใน บริเวณ บริเวณดินที่ มีความเป็นกรดนะครับ เชื้อราไอ้พวกที่ไม่ดีนะครับ พวกเชื้อราไฟทอปธอราพวก ฟิวทาเรียมพวกนี้นะครับ เขาจะ อยู่ปะปนไปในตามพื้นดินนะครับผมเขาจะมีอยู่ทั่วนะครับผม ครับ แต่ เมื่อไหร่ที่ดินเป็นกรดครับ เขาจะชอบอยู่นะครับ เชื้อราที่ไม่ดีนะครับ แต่ส่วนเชื้อราที่ดีๆครับ ถ้าดินเป็นกรดมากเกินไปเขาก็จะไม่ค่อยอยู่นะครับผมเขาก็จะ จางหายไปนะครับ ซึ่งเขาจะไม่เหมาะเขาไม่ชอบในดินที่เป็นกรดนะครับ ผมเชื้อราดีเนาะ ถ้าค่า pH ดินอยู่ที่เป็นกลางครับ เขาก็ จะเจริญเติบโตอยู่ดีครับ พวก เชื้อราดีนะครับ เขาก็จะ ช่วยในการ ฟื้นฟูดิน เก็บกินพวก เชื้อราที่ไม่ดี ฟื้นฟูดินแล้วก็ทำการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆครับ ที่เราใส่ไปในดินนะครับผม เช่นจะพวก ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือแม้กระทั่ง ใบทุเรียนนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ ผมตัดลงมาผมก็ วางไว้ตามพื้นเลยนะครับผม ซึ่งเชื้อราตัวนี้นะครับ เขาก็ จะช่วยย่อยพวก อินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่อยู่ในดินนะครับ ผมให้ย่อยสลายได้ดีนะครับ ครับตราบใดครับแต่ตราบใดที่ดินเราเป็นกรดครับ เป็นกรด เชื้อราดีๆเขาก็ จะ ไม่ค่อยอยู่นะครับ ผม จะเป็นเชื้อราไอ้พวกที่ไม่ดีจะมาอยู่แทนนะครับ ซึ่งเชื้อราพวกนี้พอมาอยู่เยอะๆนะครับ ก็ มาอยู่เยอะเข้าก็ ในช่วงนั้นถ้าเกิดว่าทุเรียนเราอ่อนแอหรือรากได้เกิด ผลกระทบจากการที่เรา เดินย่ำหรือที่เรามาตัดหญ้า โดนรากเข้าไปแล้วก็ รากอาจจะมีแผล เชื้อราที่ไม่ดีครับเขาถือโอกาสครับเข้าไป ในระบบรากไปทำลาย เข้าไปแพร่เชื้อในต้นทุเรียนเรา ทำให้ทุเรียนเป็นโรคครับ เช่นโรครากเน่าโคนเน่าพวกนี้เป็นต้นนะครับผม ครับ ผมก็ได้ทำการนะครับนี่ให้เพื่อนๆนะครับหว่านนอกทรงพุ่มนะครับ ให้เต็มแปลงนะครับ ในการหว่านเต็มแปลงลักษณะนี้ครับ ก็ให้เพื่อนๆทำช่วงหน้าฝนนะครับผมซึ่งเราหว่านเต็มสภาพนี้ครับ ถ้ามีฝนตกลงมาครับ เราก็จะอาศัยน้ำฝนครับ ชะล้างปูนโดโลไมต์ลง ซึมลงสู่ผิวดินนะครับผม นะครับนี่ผมก็หว่านไว้ครับ รอฝนนะครับผม ฝนที่นี่ก็ ตรงนี้ก็เป็นจังหวัดจันทร์นะครับผมที่นี่ก็ตกมาประมาณ 3-4 รอบครับ ก็ ดินก็ยังมีความชื้นอยู่ครับ ส่วนผมเมื่อวานวันนี้ก็เห็น ฝนมันมืดๆเหมือนจะตกแล้วครับท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะครับผม ผมก็เลย กะว่าฝนตกก็เลยมาหว่านทิ้งไว้นะครับผม หว่านทิ้งไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ มันไม่มีการ ระเหยขึ้นสู่บรรยากาศนะครับผมพวกปูนหรือไม้ครับเขาไม่มีการเสียหายนะครับผม ซึ่งสามารถ หว่านรอฝนได้ครับประมาณ 3-4 วันครับ ก็คาดว่าอาจจะตกมานะครับผมวันนี้ก็มี มืดๆครึมๆมาก็ยังไม่ตกนะครับ ครับช่วงหน้าฝนก็ให้ผมแนะนำนะครับให้หว่านเต็มพื้นที่ไปเลยครับผมเพราะว่าเราจะถือโอกาสครับ เราปูทางให้นะครับปูทางให้ ระบบรากหรือ เรา ปรับค่า pH ของดินคอยระบบรากเลยครับผม ซึ่งในการปรับค่า pH เขาก็จะไม่ขึ้นปุ๊บปั๊บทันทีนะครับเขาก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆฟื้นฟูดินไปเรื่อยนะครับผมต้องใช้เวลานะครับผมก็เลยเรา ก็เลยต้องการแบบหว่านเตรียม ปรับสภาพดินล่วงหน้าไปเลยนะครับผม จะเป็นการดีนะครับ ซึ่ง ถ้าเรา ปรับค่า pH ล่วงหน้าไว้คอยระบบรากนะครับ ถ้า pH เราคงที่ pH ดี 5.5 หรือ 5.5 หรือขึ้นมา 6 นะครับผม ซึ่งกว่า รากทุเรียนเราจะเดินมาถึงครับ ก็จะดินตัวนี้ก็จะ มีค่า pH ที่เหมาะสมครับ พอรากทุเรียนเราเดินมาเจอสภาพดินที่ดี เขาก็จะ เดินดีหากินได้ดีครับ ดินตรงนี้ก็มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์นะครับเขาก็จะสามารถนำเอาไปใช้ได้อย่าง สะดวกนะครับผม ครับผมก็จะหว่านเต็มแปลงนะครับผม ครับ นี่สำหรับเพื่อนๆที่ท่านใดที่มี ที่ตัดลูกไปแล้วครับจะเอาผลผลิตปีนี้นะครับก็ ทำการทำอย่างผมได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆที่ยังไม่ <coughs> ทุเรียนยังไม่มีผลผลิตครับก็ทำได้เช่นกันครับผม ก็การ ปรับค่า pH ดินครับก็จะเป็นการดีนะครับถ้าเรา ทำให้ดินเรามีค่า pH ที่เป็นกลางนะครับ 5.5 ถึง 6.5 นะครับผม ธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินก็จะปลดปล่อยแล้วก็ละลายได้ดีนะครับ ละลายได้ดีก็ทุเรียนเราก็สามารถดูดขึ้นไป เลี้ยงลำต้น ให้เจริญงอกงามเติบโตได้ดีนะครับผม ครับ ในการ ปูนเราไหมครับเขาก็จะ ช่วยในเรื่องปรับ สภาพดินนะครับแล้วก็ ปรับค่า pH นะครับ <coughs> แต่ถ้า อยากให้ดีครับเราก็ใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักตามไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไปทำให้ ก็ปรับสภาพดินได้เช่นกันครับเขาก็จะไปทำให้ดินร่วนซุยครับ ให้ดินร่วนซุยเพิ่ม เพิ่มธาตุอาหารอีกแบบนึงนะครับผม พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเขาจะมีธาตุอาหารเขามีครบทุกตัวนะครับแต่เขาก็จะมีปริมาณที่น้อยนะครับผม แต่เขาก็มีส่วนข้อดีเยอะนะครับ เขาสามารถให้ธาตุอาหารแก่ ต้นทุเรียนเราได้นะครับแล้วก็สามารถทำให้ดินร่วนซุย ดินร่วนซุยระบายน้ำดี ออกซิเจนถ่ายเทได้ดีนะครับผม ก็บวกกับ ถ้า pH เราดีครับ รับรองครับผมเพื่อนๆสมาชิกทำทุเรียนแบบ สบายใจแน่นอนครับผมทุเรียนก็จะโตดีงามครับลดปัญหาเรื่องพวก ใบเหลือง ทุเรียนไม่กินปุ๋ย ยอดไม่เดิน ทุเรียนเป็นโรคเชื้อรา นี่ครับก็ถ้าดินเราดีนะครับ เชื้อราดีในดินเยอะๆเขาก็จะ ช่วยให้ได้หลายเรื่องครับผมก็จะบรรเทาเรื่อง เป็นโรคเชื้อราทางดินแล้วก็ ช่วยให้ ทุเรียนเราสามารถ เติบโตดี งามนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ครับ ครับคลิปนี้ก็เอามาฝาก เพื่อนสมาชิก หวังว่าจะได้ความรู้นะครับผม เพื่อที่จะเอาไป ปรับปรุง ปรับใช้ในสวนเพื่อนๆนะครับผม เรื่อง ผมขอฝากไว้นะครับเรื่อง pH ดินครับสำคัญมากครับผม ถ้าดินเราดีครับ ปลูกอะไรก็งามครับผม ครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ